บทที่เราเขียนนะคะ เหมือนมันเขาเลือกนักแสดงจริงๆ เหมือนทุกคนที่ปรากฏตัวตรงเนี้ยเขาเหมาะสมทุกอย่างในการเป็น cast ของ Beauty and the Beast ภาพยนตร์เรื่องนี้จะดึงศักยภาพทุกอย่างทั้งการแสดง การร้องเพลง การตอแหลในบางเรื่อง บางชายก็ <laughs> คือเขาจะได้ทำทุกอย่างจริง ๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้มันท้าทายพวกเขามาก
อ่ะนุ่นนิวก่อนเลยครับยังไงให้การตัดสินใจร่วมโปรเจกต์นี้
โอ้ยดีใจมากเลยครับ อยากขอบคุณทั้งพี่เติ้ลแล้วก็ทาง GDH ด้วยครับ ที่แบบให้โอกาสนี้กับผม เพราะว่าโปรเจกต์นี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมร่วมงานกับทาง GDH เลยครับ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ได้ร่วมงานกับทั้งพี่ปิงปอง พี่นินิว พี่ไอซ์ด้วย มันต้องสนุกมากเลย
มันต้อง challenge ตัวเองมากน้อยขนาดไหนนุ่นนิวกับบทนี้
challenge อยู่ครับเพราะว่าปกติผมก็ตามพี่ๆไม่ค่อยทันเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าในอนาคตน่าจะซึมซับอะไรมาได้เยอะครับในอนาคตผมน่าจะเก่งขึ้น
กลัวความ comedy ไหมครับ
ความ comedy จริงๆ หนัง comedy เล่นยากนะครับแต่ถ้าอยู่กับพี่ๆไปให้คุ้นชินน่าจะแบบเคยชินขึ้นแล้วก็อาจจะเล่นน่าจะเล่นได้ดีขึ้น
ดีใจค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณ GDH ขอบคุณพี่เติ้ลแล้วก็ทีมงานทุกๆคน แล้วก็เป็นหนังเรื่องที่ 3 ของไอซ์กับ GDH นะคะ GDH เป็นหนังเรื่องแรก แต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตั้งแต่ฟังพี่เติ้ลตั้งแต่แรกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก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 คือตั้งแต่ไอแสดงไม่ว่าจะภาพยนตร์หรือว่าละครหรือซีรีส์อะไรก็แล้วแต่คือไอรู้สึกว่าบทนี้น่าจะเป็นบทที่ท้าทายที่สุดสำหรับไอแล้วไอคิดว่ามันยากที่สุดค่ะก็เลยเลือกที่จะมาแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่น
ที่แบบรับรองเรื่องเต้นไอก็น่าไม่น่ามีปัญหาแล้วเหมือนกันนะ
ก็มันมีบางเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ พอสมควรค่ะ ที่ไอจะต้องแบบว่าต่อสู้กับมันนิดนึง
คือคนอาจจะคิดว่าเราเป็นนางเอกคู่บุญหรือเปล่า แต่ด้วยพื้นฐานเดิมอย่างที่เราบอกว่าเราอะลืมกำพืชไปแล้ว <laughs> ว่าใครอะสร้างเรามา
ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
ใช่เราก็เลยไปโลดแล่นไปทำงานกับพี่บอยถกลเกียรติไปทำงานกับพี่หน้องไปทำงานกับใครต่อใครจนวันนี้เนี่ยนะคะ เราเฉิดฉายจนเป็นนางเอกระดับประเทศแล้วจริงๆอะค่ะ
เขาต้องมาขอร้องเรา
จนพอวันนี้ก็คือเหมือนเขาคือเขาแค่ขอร้องแค่แบบมาจับไหล่อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องพิจารณา แต่ว่าทีเนี้ยเขาลูดตัวลงมาที่ขา แล้วยื้อหนูก็บอกว่าใช้ให้ฉันตัดสินใจหน่อยได้ไหมล่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ รับค่ะ เพราะเหมือนจะสั่งความนิยม
ได้ค่ะว่ามีการไปแบบว่าทัวร์ไหว้พระขอพรให้ได้เล่นนะคะ เอาเหรอ ไปหมู่
ไม่เพราะเราอะอยู่กับพี่เติ้ลมาเราเห็นอยู่แล้วว่าพี่เติ้ลน่ะเขามีความ มุ่งมั่นตั้งใจในการแบบเข้มเขี้ยวในการทำบทอ่ะเขาจะ เข้มเขี้ยวแปลว่าอะไร เป็นชนิดพันธุ์งูมั้ง ชื่อพันธุ์ใหม่ข้าวเหนียวเหรอคือเขาตั้งใจทำบทอย่างเข้มข้น คือเราก็รู้สึกว่าเราเห็นถึงความตั้งใจนี้แล้วเราคิดว่าเขาตัดสินใจอะไรไม่ผิดพลาด และเขาตัดสินใจอะไรมันเฉียบคมแล้วมันก็ได้คึกคักได้เป็นไวรัลกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นมาก่อนผลงานหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ายังไงถ้าเขากำกับเราต้องเอาดวงไปผูกเพื่อให้เขาว่าเอาเราไปเล่นด้วยจ้าแล้ววันนี้ก็ดวงสำเร็จผลแล้วจ้า
สุดท้ายพี่เติ้ลฝากจะได้ดูกันไหมปีนี้ปีหน้าหรือยังไง
ปีหน้าค่ะปีหน้าแต่ว่าอยากให้ติดตามกันจริงๆเพราะว่าเนี่ยนี่คือ super cast คือ perfect cast ที่อยากได้เลยแล้ว ด้วยเรื่องด้วยอะไรก็ตามภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้า ตุ๊ดซี่ส์ and the Fake พาคุณสนุกพาคุณมีความสุขเท่าไหร่ คูณไปเลย100 เท่าค่ะ พูดได้เพราะว่ายังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ไม่จริงๆเพราะว่าเรื่องนี้จะพาคุณ beyond ไปทุกอย่างแล้วก็ หวังว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแบบมีความสุขมากๆจริงๆค่ะ ติดตามฝากติดตามในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ตอนนี้มีชื่อว่า Project Red นะครับ ก็จะมีเห็นว่ามีสีแดงอยู่ครับก็เป็นสีสำคัญในเรื่องนี้ครับในหนังเรื่องนี้
การตัดสินใจร่วมทุนของ PP Krit Entertainment กับ Billkin Entertainment ยังไงครับถึงตัดสินใจร่วมทุนด้วยเลยนอกจากนักแสดงอย่างเดียว
โอ้
อะไรนะฮะ
น่าจะ
ร่วมทุน
น่าจะเป็นเพราะว่าได้ดูโปรเจกต์แล้วก็ชอบนะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็สนใจก็เลยร่วมกันอันนี้ผม
ก็จริงจริงเป็นทาง GDH นะครับหมายถึงว่าทั้งพี่หมูและพี่โต้งอะไรเงี้ยโต้งก็มาชวนเราสองคน ตอนแรกก็ชวนเราเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยรวมถึง พอเราได้คุยกันอะไรเงี้ยมันเราเห็นว่าเอ้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมในนี้ด้วย อยากจะลงมาช่วยทำอยากจะลงมาทำให้มันพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยทั้งใน part ของหนังแล้วก็อย่างที่บอกว่า part อื่นๆที่มากไปกว่าหนังอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการ ร่วมทุนกันระหว่าง Billkin Entertainment PP Krit Entertainment แล้วก็ทาง GDH อะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ ในส่วนที่อาจจะประกาศไปอาจจะมีเป็นส่วนของภาพยนตร์อะไรเงี้ยส่วนมากกว่านั้นก็ฝากทุกคนรอติดตาม
พีพีลูกการร่วมทุนกับทาง GDH
ก็ดีใจครับ แล้วก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยว่าตั้งแต่ทาง GDH ติดต่อมาว่าแบบอยากให้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วพอเหมือนทุกอย่างมัน develop ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบเป็นอะไรที่ใหม่มากที่เราไม่เคยทำ ก็ดีครับหมายความว่า ก็ได้ร่วมทุนสร้าง หนูจะเล่นเป็นอะไรก็ได้ ไม่ใช่
เรามีอำนาจในการ
ไม่ใช่
ในโปรเจกต์นี้เลยเหรอ
ไม่มีเป็นแค่นักแสดง
อ๋อ
ถ้ามีอะไรถึงตัดสินใจร่วมลงทุนด้วย
ก็ผมว่าตัวโปรเจกต์นี้จริงๆอ่ะผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากน่าสนุกมากๆอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนที่พี่โต้งมาชวนทำแล้วก็เหมือนว่าจะได้ร่วมงานกับพี่หมูด้วยแล้วพอคุยกับพี่หมูอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า มันคงน่าสนุกถ้าเราได้ลงมาทำหนังเรื่องนี้ร่วมกันแล้วอย่างที่บอกว่าเราได้ develop อะไรอื่นๆมากไปกว่าหนังแค่หนังอะไรเงี้ยครับ รวมถึงทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
พี่หมูพอจะ spoil โปรเจกต์หน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงสำหรับโปรเจกต์ อะไร
มีแนวอะไรบ้าง
ก็มีแนวแอคชั่นก่อน
มีอะไรอีก
แอคชั่นเลย
ต้องทำมาต้องทำมา
comedy ดราม่า thriller suspense อะไรอีกอะ
หลายแนวขนาดนี้
หลายแนวหลายแนวเรายิงเฮ้ยนี่มีช็อตละมุกให้ด้วยนะ
ครับ
โอ้ก็อ่ะแนวมีแนวอะไรบ้างพี่หมู
ผีมีผีไหม
ผีมี มีไหม
มีมั้ง
มี
ไม่รู้
มีหลายแนวมาก
แต่ VTR ที่ปล่อยมาเหมือน challenge ความสามารถของสองคนนี้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ
พี่โต้งใช้คำว่าอะไรนะ
ก่อนเริ่มโปรเจกต์พี่โต้งเดิมบอกผมอย่างนี้สะกิดผมแล้วบอกว่า พี่จะใช้ค่าตัวของน้องให้คุ้มทุกบาททุกสตางค์
ก็ประมาณ
เกินคุ้มไปตั้งแต่ Q4 ครับ
โอ้ สตาร์ทไปแล้ว
ตอนนี้คือเหลืออีก
จะจบแล้ว
จะจบแล้ว
อีกนิดเดียว
จะจบแล้ว
สีแดงคืออะไรฮะ
สีแดงก็คือ yellow
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องสีแดง
ครับ
เป็นสีสำคัญในเรื่องเลยครับเป็นสีที่เด่นมากในเรื่องแล้วก็
สำคัญยังไงความสำคัญมันคือยังไง
ยังบอกดีไหมอะบอกยังนะ
อ่ะก็ได้ เดี๋ยวหนูจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเองอ่ะพี่ อ๋อโอเค สีแดงเหรอครับก็เป็นอย่างที่พี่หมูบอกเป็นสีสำคัญในเรื่อง สีแดงสื่อถึงพลัง
มันตีความหมายได้เยอะมากเลยนะสีแดง
ใช่ครับ
เยอะจริงๆครับตีไปทางไหนก็ได้ครับตอนนี้บอกแค่นี้
ในหนังหลายๆเรื่องก็มีเกี่ยวกับความรักบางเรื่องก็เป็นเรื่องของพลังเรื่องความโกรธเรื่องหลายๆเรื่อง
ถึงความรักความรักมันจะเป็นด้ายแดงไหม
ไม่แน่
ได้แดง
เรื่องความรักหนูไม่รู้ไงพี่หนูไม่เคยมี
คือเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบยากมากเพราะเขาไม่ให้พูดเลยเลย ไม่พูดเลยเลยแบบอะไรเลยจริงๆ
จะได้เห็นคร่าวๆเมื่อไหร่ จะได้เห็นอะไรที่มันมากกว่านี้เพิ่มขึ้น
น่าจะปลายปีนี้นะครับ
แต่ตัดนับจากวันนี้มันก็จะมีการปล่อยอะไรออกไปไหมฮะทีละนิดทีละหน่อยจนกว่าถึงวันที่หนังฉาย
เนอะน่าจะมี
ไม่มีปล่อยเลยครับน่าจะไม่มีปล่อยจนอีกทีนึงคือเข้าโรงแล้วก็ออกเลย
แล้วค่อยปล่อย
พอค่อยปล่อยแล้วพอจบเราค่อยมาปล่อย trailer ทีหลัง
เติมใหม่นะเป็นคำว่าใหม่
เป็นความใหม่
แบบใหม่
โปรเจกต์นี้
ครับ
โอเคฝากโปรเจกต์นี้นะ
ครับก็ฝากโปรเจกต์ Red Project นี้ด้วยนะครับ บิวกิ้นพีพีครับ ใช้คุ้มทุกบาททุกสตางค์
เกินคุ้มครับผม
บิวกิ้นหรือพีพีครับ
ใจ
คู่เลย
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นเรื่อง Flat Girl นะครับผมก็ เป็นโปรเจกต์เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับผมความสัมพันธ์ระหว่าง เรียกว่าเป็นกลุ่มก้อน ชีวิตที่อยู่ในสถานที่ที่หนึ่งที่แบบว่า มีความผูกพันกันแบบค่อนข้าง
เติบโตด้วยกัน
ต้องเป็นหนัง coming of age นะครับแบบว่าทุกคนแบบเติบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มี เรื่องราวที่ อย่างผมเองกับผมเป็น ตำรวจที่ผมแบบย้ายมาอยู่ในแฟลตนี้ครับผมแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในช่วงชีวิตของน้องๆเขาด้วย แล้วก็อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนี่แหละนะครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบ ซับซ้อนขึ้นมา มันซับซ้อนได้แค่นี้ได้แค่นี้
เรื่องนี้แล้วค่ะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของหนูทั้งในด้านการถ่ายหนังด้วยเพราะว่าปกติก็เคยเล่นละครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์นิดนึงแล้วก็เป็นพวกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นการแสดงแบบเป็นหนังค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวละครนะคะก็เป็น หนูก็เป็นลูกตำรวจอันนี้ก็เป็นเพื่อนๆของหนูก็เป็นลูกตำรวจเหมือนกันค่ะใช่ก็พวกเราต้องแบบเหมือนใช้ชีวิตกันในแฟลตแบบให้คล่องเลยอ่ะเหมือนแบบเราอยู่ที่นั่นกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบได้แบบสัมผัสอะไรใหม่ๆเยอะไปหมดเลยค่ะเรื่องนี้คือแบบ
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นในแฟลตตำรวจ
ใช่ค่ะ
แต่เห็นใน ที่ได้ดูเมื่อกี้เนาะมันมีความแบบ เจน ที่สามารถพูดคำว่า girl love ได้หรือเปล่ากับหนังเรื่องนี้
พี่สาวน้องสาว
เฮ้ยเอาเป็นพี่น้องกันเหรอ
อยากให้
เราเติบโตด้วยกันเหมือนพี่น้องเนี่ย
เรียกว่า อยากให้คือไม่ได้อยากจะให้แบบว่าชี้ชัดว่ามันเป็นอะไรยังไงแต่ว่าอยากให้ลองติดตามความสัมพันธ์ของสองคนนี้ดีกว่าว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนอะไรเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แบบพูดเป็นคำพูดไม่ได้ นี่เป็นไง
จบได้ยัง
แต่
ใจหายว่าโอเค
มีความซับซ้อนของตัวละครของตัวนี้อยู่เหรอ มันถึงแบบมันไม่สามารถพูดอะไรได้
ก็ใช่แหละ
ใช่ อันนี้พูดได้ไหมคือเราก็เป็นสองคนที่เติบโตขึ้นมาด้วยกันแต่ว่าพูดได้แค่นี้แล้วกันค่ะจะเกิดอะไรต่อไปก็ต้องรอติดตามในหนัง
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบว่า coming of age ก็คือเหมือนแบบพอเราเป็นวัยรุ่น เราก็อาจจะ อาจจะ
มีช่วงเวลาที่ยังลำบาก
มีสับสนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเรื่องของความรักด้วยไหมครับ
เรื่องตลกเยอะมากเลย น่ากลัวมากพอโยนไปที่หนูแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วจริงๆครับ
เองบอกเราต้องทุ่มเทตัวแบบว่าโอ้โหสุด
ๆใช่ครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนังในโรงเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกของโปเลยครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับ GDH ครั้งแรกเลยครับก็เลย character ที่รับมาก็จะแบบ ต้องเป็นเด็กนิดนึงต้องเด็กลงไปกว่านั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องแบบว่า
หุ่นตัวเองให้แบบว่ามีน้ำหนักขึ้นมานิดนึง
มีน้ำมีนวลมีน้ำ
ใช่มีน้ำมีนวล
ซึ่งแฟน
เหมือนกัน คือเรื่องนี้หนูก็ต้องทำน้ำหนักเหมือนกันค่ะแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาให้แบบเป็น character ค่ะแบบเพิ่มมา5 โลค่ะ
ตัดผมด้วย
ใช่แล้วก็ใช่เป็นการเปิดประสบการณ์แบบผมสั้นที่สุดในชีวิตเลยค่ะถ้าไม่นับตอน baby ที่เรายังเด็ก อันนี้คือผมสั้นที่สุดแล้วค่ะ
แต่ก็ใดๆก็ตามก็คือมันเป็น ภาพยนตร์อย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือเป็นเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์จริงของ ผู้ถ่ายทอดด้วยก็คือผู้กำกับวูดดี้แคลร์นะครับที่เป็นทั้งผู้เขียนบทด้วยแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพี่แคลร์เขาก็พยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้มันมีความ realistic มากที่สุดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ติดตามความรู้สึกของทุกๆตัวละครนะครับที่มันมีการพัฒนากันไปในแต่ละช่วงของภาพยนตร์ไปเรื่อยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การถ่ายทำเรื่องนี้เราก็นอกจากจะเน้นเรื่องของ สถานที่ที่มันจริงมากๆแล้วอย่างแบบแรกๆเราก็ต้องไปเวิร์กช็อปเราก็ต้องไปที่เวิร์กช็อปที่แฟลตจริงๆต้องไปสถานที่จริงก่อนถ่ายทำอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบทุกคนคุ้นเคยกับว่าเนี่ยคือที่ที่เราอาศัยอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ สิ่งที่อยากให้ทุกคนดูจริงๆก็คือเรื่องของความรู้สึกข้างในของแต่ละตัวละครครับมันถูกถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกจริงๆของแต่ละคนที่แบบ ที่มีการแบบทำเวิร์กช็อปกันมาอย่างแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าทุกคนเต็มที่มากนะครับ คือเราจะได้เห็นแบบเหนิงในแบบที่ไม่เคยเห็น ได้เห็นผมในแบบที่ไม่เคยเห็น ได้เห็นเต้าอูในแบบที่ไม่เคยเห็น ครับทุกคนเคยเห็นอันนี้เห็นแต่ก็น่ารักกว่าเดิมด้วย แล้วเป็นเคมีบอกทุกคนมารวมกันแล้วแบบโอ้โหมันมากจริงๆมีพี่นุ้ยอีกคนหนึ่งพี่นุ้ยนี่ก็เป็นตัวประสานเลยมันมาก
เหมือนการทำงานแก๊งนี้มันดูแบบเฮ้ย จากคนละทิศคนละทางมารวมตัวกัน
ครับ
เฮ้ยกลายเป็นหนึ่งเดียวอยู่นะ
เหมือนแต่ละคนเดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางอ้าวมารวมกันเฉยเลย
เพลง
ครับ
ก็เป็นเพลง
ครับผมหลังๆชอบอะไรพวกนี้
ต้าเหนิงเป็นไงคะ
ค่ะก็สนุกมากค่ะก็ทุกครั้งที่เราแบบมาเจอกันมันก็จะมีแบบอะไรใหม่ๆตลอดแล้วก็รับรองว่าตลกแล้วก็สนุก
เห็นบอกว่าเราหลุดขำตลอดเลยใช่ไหม
นี่เราหลุด
เราหลุดขำตลอด โดนใครมากที่สุด
จริงๆก็ทุกคนเขาฮาหมด โดนหมดหนูพลาดหมดค่ะ
ต้าอู่บ้าง
ครับ
บนเวทีต้าเหนิงบอกว่าเราเป็นคนคิวเขาเยอะสุด
ก็คือจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะคิวเขา คือเราเล่นเป็นตัวละครมากกว่า
โอ้โหนี่เอามาโชว์แล้วโชว์ acting แล้ว
เราเลยรู้สึกว่าพอเราออกมาแล้ว บางทีกล้องแม้แต่กล้องไม่ได้รับเราเราก็ยังเล่นอยู่ ให้เขาเห็น
นอกบทด้วย
ใช่เอาจริงๆนะคนที่โดนคนที่ทำให้เขาขำมากๆคือคนนี้นะ
เอาเหรอ
นึกดีๆเขาออกมาเดินเล่นปึ๊ก
ก็จริง
แล้วยิ่งเขาคู่กับพี่นุ้ยนะ
ใช่
ไปกันใหญ่
มันเหมือนแบบพ่อลูกผูกจิตอะครับ
ลูก
จริงๆอยากให้เห็นเพราะว่า
ทำไมเลือกใช้คำโบราณจัง
คือด้วยความที่ปกติเขาสองคนคือเป็นแบบว่าซูเปอร์สตาร์ตลกอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องอีกมันมีเรื่องราวมีเหตุการณ์ที่มี situation นะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันตลกเข้าไปอีกอ่ะมันเลยแบบยิ่งส่งเสริมกันแล้วมันแบบผมแม่งฮาขนาดคนเล่นอ่ะผมยังต้องกลั้นขำเลยคือผมก็ใหม่เหมือนกัน ผมไม่ใช่ใหม่ แต่ว่า
มายังไงเนี่ย
ซึ่งยังไง
อยู่ๆบอกไม่ใช่ใหม่ดาวิกา
แต่ว่าคือมันเลยทำให้เราแบบอุ้ยสนุกอ่ะขนาดคนเล่นเองยังสนุกอ่ะผมว่าต้องไปดู จริง
นี่ทำไมเขาไม่ฟังเราเลย
อ่า
เราก็สนุกสนาน
ครับผม
ขอโทษ
อะไรเลยลูก
มองอะไรครับผม
น่าจะเข้าทางเราเลยเรื่องนี้
สนุกมากครับ ต้องบอกว่ากลับมาร่วมงานกับพี่เต๋อแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคน มีความสุขมากตลกมากๆครับผม
นอกจากตลกแล้ว
น่ารักนี่น่ารัก
นอกจากตลกแล้วความสวยของต้าเหนิงเป็นยังไงคะ
เป็นไงเป็นไงนี่
เขาเป็นคนสวยอยู่แล้ว แต่ว่าใน part ทำงานเขาเป็นคนจริงจังมาก
ครับ
พี่เต๋อมันจะมี
ตบตาเขาหน่อย
เขาเขินเขาเขิน
แต่อันนี้จริงๆ เวลาเขาทำงานเขาจริงจังมาก ซีนที่ต้องใช้อารมณ์เนี่ย
ครับ
เขาจะยืนคุยกับตัวเองสักพักหนึ่งนั่นคือหน้าที่เขา
ครับ
แต่หน้าที่ผมคือทำไงก็ได้ให้เขาหลุดจากอารมณ์นั้น นั่นคือหน้าที่ผม
เราไม่หวั่นเลยเหรอฉายาสวยกินคนของเขา
นี่ครับ
วันๆครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้แฟนเขากล้ามใหญ่
นึกคำเมื่อกี้นึกคำ
แฟนเขา
นึกคำแต่ว่าทีมงานแบบแน่นๆเลยครับพอนานวันยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆโดนสวยกินกันไปทีละคนทีละคนหายหมด
ทำไม ทั้งกองมี100 คนเหลือกี่คน
ภาพสุดท้ายเหลือ7 คน
ใช่
ภาพ
ผมต้องแบกไฟ
ตลอด
ผู้กำกับที่ไม่มาก็เพราะว่าวันนั้นแหละ
โดนกินไปแล้วเหรอ
กินคนไป
ตายแล้วเธอมันอันตรายอยู่นะความสวย
นี่แหละค่ะเจอแบบนี้ตลอด
จากความหาและความหลอน
โอ้โหหลอนระดับไหน
ความหลอน
อุยขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับคือโอ้นี่ผมขนลุกนะแค่พูดถึงอ่ะเอาเลยนะ
รู้สึกเลย
เป็นไหม
เป็นเหมือนกัน
เป็นไหมไม่ใช่นี่น่าจะปวดท้องนี่กัน
มันหลอนมันหลอน50ตลกอีก50ไม่เต็มสักอันเลย
เต็มนี่ก็เต็มที่อยู่
มันแบ่งกันคือมันจะเป็น dynamic ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยจังหวะนี้แหละมันอุ้ยอุ้ยหรือแม้แต่เราไม่คาดคิด
เรื่องนี้เราไม่ขายหล่อขายสวยบ้างเหรอ
ไม่มีขายหล่อปะเนี่ย
ไม่ทันได้ขายเลย
ทำไมอ่ะ
รู้ตัวอีกทีก็ไม่มีเลย
รู้ตัวอีกทีตลกไปซะแล้ว
ผมรู้สึกว่ามันสนุกไปกับเรื่อง
การขายหล่อเป็นหน้าที่ของผมใน
โอ้ก็จริง
แต่จริง
จริงจริง
น่ารักหนูน่ารักอาไทยหนูน่ารักครับพี่ครับพี่ครับพี่น่ารักลูกน่ารักอ่ะ
ก็ไปชมข้างหลังก็ได้คนนี้
เอาจะได้ดูเมื่อไหร่นะสิ่งนี้
28 พฤศจิกายนนี้ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
404 สุขีนิรันรันรัน
จริงๆแล้ว ทั้งวันและพี่เก้งและทั้ง GDH นะคะ จริงๆ เราไม่เคยตั้งธงว่าเราจะทำงานอะไรหรือไม่ทำงานอะไร ถ้าเราพบงานที่เรารู้สึกว่า เราเห็นความสามารถและเห็นศักยภาพในงาน คืองานนี้อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีบอส พี่กับพี่เก้งก็อาจไม่ได้สามารถคิดงานนี้ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเนี่ยนึกออกไหมคะคือเวลามีผู้กำกับที่อยากจะทำงานอะไร แล้วเรารู้สึกว่าเขาน่าจะทำได้ดี เราก็พร้อมจะสนับสนุนจริงๆ GDH เคยทำงานที่แตกต่างหลากหลาย เยอะ กับงานที่อาจจะดูคล้ายกัน เพราะว่าจริงๆ ตัวตนผู้กำกับแต่ละคนอ่ะเราพยายามส่งเสริมเขาในแบบที่เขาเป็น ซึ่งบอสอะเป็นคนเหมือนที่ทุกคนเห็นใน trailer เลยค่ะ <laughs> เป็นคนเหมือนที่ทุกคนเห็นใน trailer หมายถึงว่าความเข้มข้นความถึงใจในอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนทุเรียนเลยครับ
ซึ่งถ้าเป็นผู้กำกับคนอื่นก็จะไม่เหมาะกับงานแบบนี้
บอสเป็นเรื่องมาจากความไม่เท่าเทียมเลยเริ่มต้นของเรื่อง
เรื่องนี้เป็น message หลักของหนังเรื่องนี้ ใช่ครับ ก็เหมือนจุดเริ่มต้นกันอะบอยก็สนใจเรื่องตอนนั้นเนาะก็คือแบบเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยก็เลยเป็นไอเดียในการที่แบบ ตั้งจุดไว้ว่าแบบเอ้ยเราพัฒนาจากสิ่งนี้ดีไหมแต่ว่าพอทำบทไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เริ่มเจอแง่มุมอะไรต่างๆที่น่าสนใจมากขึ้น ก็เดี๋ยวลองรอดูในหนังจริง ๆ แล้วในหนังมันก็จะมีประเด็นไม่เท่าเทียมแบบหลากหลายรูปแบบมาก
กับ
ทำ research อะไรอย่างนี้เยอะไหมคะกว่าจะได้ประเด็นมาขนาด
เยอะครับเยอะเยอะก็ ในหนังมันจะมีหลายอย่างที่ไกลตัวบอสเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแค่ความสนใจของเราเนี้ยอย่างสวนทุเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปลองดูว่าแบบสวนทุเรียนจริง ๆ แล้วเขาทำยังไงบ้างเขาปลูกกันมาหลายปีนะ วิธีการยังไงบ้างเพื่อเราพอเวลาเราทำซีนอะไรเงี้ยครับเราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันเอว่ะเฮ้ยอันนี้มัน work ว่ะอะไรเงี้ยก็ research เยอะ
ทำไมเอาเรื่อง เอาโยงไป
ส้มส่วนอะไรมี
สับปะรด
ง่าย
ผู้กำกับชอบกินทุเรียน
แต่ชอบกินจริง ครับ คือจริง ๆ ในหนังอะมันเหมือนแบบว่าวิมานหนามอะครับมันว่าด้วยการที่แบบใครจะครอบครองที่นี่ใครจะแบบเป็นการต่อสู้เพื่อแบบเฮ้ยสรุปที่นี่มันควรจะต้องเป็นของใครใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นพอมันมาจากตรงนี้ปุ๊บอะก็เลยคิดว่าเอ้ย ผลไม้อะไรที่จะแบบน่าแย่งน่าแบบดูมีคุณค่า แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันมีราคาเนี่ยก็เลยนึกถึงทุเรียนที่มันเป็น King of Fruit ที่แบบมันมีราคาแพง ก็รู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ดูท้าทายแล้วก็บวกกับ visual ของมันด้วยหนามทุเรียน รวมถึงดูเป็นผลไม้ไทยๆ มันมีภาพที่ดู exotic แล้วก็น่าดู
ผมว่ามันเป็นการที่แบบ เหมือน จริง ๆ ในตอนแรกอย่างที่ได้คุยกับพี่ๆคือตอนแรกอะปฏิเสธบทนี้ไปแล้วด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่พี่ๆเขาคิดไว้ เพราะว่ามันยากมากจริงๆในการที่จะแบบพาตัวเองไปจนถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอคุยกับพี่แล้วหาแบบเหมือนอยากจะ take challenge ตัวเองอะว่าการเป็นนักแสดงที่ดีมันก็ควรจะ take challenge ตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบ อยู่บนจอแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นใครคนนั้นอะไรเงี้ยมันก็แบบต้องขอบคุณตัวเองเหมือนกันที่แบบพาตัวเองไปจนถึงตรงนั้นได้จริง ๆ แล้วก็ การที่แบบเหมือนได้มา take challenge ตรงนี้อะไรเงี้ย คือผมบอกเลยว่ามัน partner ทุกคนที่เล่นด้วยกันทีมงานทุกคนอ่ะ คือ ผมไม่สามารถไปแตะจุดนั้นได้ถ้าไม่มีพวกเขาเลยด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราชอบกินทุเรียนมาก เขาก็เลย ใช่ คือผมเป็นคนชอบกินทุเรียนมากจนแบบ ไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเป็นคนที่ขายทุเรียนอะ คิดดูสิ
ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ใช่ ทุกวันนี้คนสั่งทุเรียนกับผมนะ นึกว่าผมขายทุเรียน ใช่ แต่จริงๆ ขายแค่ความหล่ออย่างเดียว
โอ้
ฟ้ากัน ฟ้ายังไงครับ
ฟ้า
เราขายสวยอย่างเดียวหรือเปล่า
สู้เขาฟ้า
ไม่ถ้าดูจากด้านหลังก็จะดูเหมือน
อันนั้นไม่ใช่พวกเรา อันนั้นไม่ใช่พวกเรา
ไม่ต้องแปลกใจนะวันนี้หนูจะแต่งมาเต็มหน่อยนิดนึงเพราะว่า ขอนิดนึง คือจริง ๆ เรื่องนี้ถามว่ามันท้าทายไหมถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทในปีนี้ที่ยากมากๆอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ ส่วนใหญ่คนก็จะเห็นเราในลักษณะ แต่เป็นนางงามอยู่ในแบบว่าความเป๊ะความสวยอะไรบนเวทีตลอดเวลา on stage แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่หนูว่า ต่อให้วันหนึ่งเรามีลูกมีหลานอะเราย้อนกลับมาดูผลงานชิ้นเนี้ยของเราเราจะรู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่เราได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกคน ในเรื่องเนี้ยไม่ได้มีนักแสดงเยอะเราแต่มัน impact แบบพลังงานมวลพลังงานในเรื่องนี้มันเยอะมากเหมือนใช้นักแสดงเป็นร้อยคน เพราะหนูรู้สึกว่าแต่ละคนที่ได้เล่นเรื่องเนี้ยคือมีเสน่ห์ มากๆ เช่นเดียวกันรวมถึงเนื้อเรื่องที่มันไม่เคย น่าจะไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนแนวเนี้ยแล้ว mood ของหนัง ที่ตั้งที่เป็นผู้ตากล้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า mood ของเรื่องเนี้ยมันออกมามันไม่ใช่หนังไทยอ่ะมันเหมือนแบบมันสามารถที่จะ ได้แต่เฝ้ามองว่าวันที่ 22 ถ้าสมมติว่ามีการฉายกันไปแล้ว อยากให้มันไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้หนูก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่จะทำให้คนตกหลุมรักเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอย่างที่บอกคือคุ้มที่สุดก็คือคนดูแหละเพราะ มันยอมรับว่าเหนื่อยกันมากๆจริงๆสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็เราผ่านอะไรด้วยกันมาค่อนข้างเยอะสำหรับ เรื่องนี้เพราะเราไม่ได้เป็นการถ่ายแบบไปกลับไปกลับคือเราไปอยู่ด้วยกันเดือนครึ่งเดือนนึงแล้วก็เป็นจังหวะที่มันไม่ได้สบายทุกการถ่ายทำทั้งร้อนทั้งฝุ่นทั้ง อยู่บนดอยอยู่บนเหวอยู่บนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ใช้ stand in ทุกคนเล่นจริงเจ็บจริง แล้วก็สู้กันมากๆ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้คน เห็นถึงความสามารถ แล้วก็ความแปลกใหม่ของวงการภาพยนตร์ไทย
บทบาทที่น้องเขาวางไว้เนี่ยนะคะ ก็ เล่นได้ตามที่เขาวางเอาไว้เลยอะเพราะว่าอาจจะเป็น character ของเรา หน้าตาไม่ต้องแต่ง สบายมากชอบมาก ก็ขอบคุณนะคะที่ได้ กลับมา เล่นหนังอีก เหมือนกับกลับมาบ้านเก่าอะค่ะ
กี่ปีแล้วพี่แม่
20 ปีแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณบริษัท GDH แล้วก็ผู้กำกับบอสนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนพร้อมทั้งดารานักแสดง ที่ทำให้แม่ได้กลับมาสู่บ้านเกิดของตัวเองอ่ะอ่าฮะแล้วก็ได้กลับมาโชว์ฝีมืออีกครั้งหนึ่ง
โปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงแม่
คะ
กับเรื่องนี้มันเป็นยังไงมัน impact ยังไง
คือน้องพูดหมดแล้วค่ะ คือทุกอย่างมันตามที่เขาพูดเลย แล้วเราก็เป็นตัวเดินเรื่องด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ มันจะเชือดเฉือนกันด้วยความแบบ อยากได้ใครมีเนาะคือ มันแต่ละคนมันจะ มีบทบาท ของตัวแสดงแต่ละคน นะคะ อันนี้ต้องชมเอาก็ฝากด้วย เพราะว่าเป็นหนังที่ดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ จะได้ชมกันตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องเต้ยด้วยดีกว่า
น้องเต้ยเปิดมา
ได้ครับ
ที่บทบาท
นะครับ
เปิดมาก็แบบ
บทของคุณ
ก็มาเปิดมาก็แบบเสียชีวิตก่อน
ในตัวอย่าง
ตามนั้นแหละครับ
จุดเริ่มเรื่อง
ก็ครับไม่มีอะไรจะพูด
แต่เรา
ก็ จริงๆแล้วก็ ต้องรอติดตามดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง พูดมากไม่ได้เพราะเซ็นสัญญาไว้เดี๋ยวโดนปรับ พูดมากไม่ได้ครับ
ความรักด้วยใช่ไหมเต้ยครับ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆครับในเรื่องความรักความ แย่งดีชิงเด่นอย่างที่น้องๆพูดไปครับ ผมก็ นั่นแหละครับฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
แต่เราเป็นคนที่ไม่เขาจะต้องมาแย่งชิงกันใช่ไหมเริ่มที่เราจุด ต้นสารตั้งต้น
ครับนั่นแหละครับ
แล้วกัน
ถ้าพี่ถามผมเยอะผมก็จะเสียเงินนะ
เป็นไงกับการที่แบบเราต้องเป็นสารตั้งต้นของเรื่องนี้
ก็จริง ๆ แล้วทุกตัวละครน่ะมันมีความสำคัญกันหมดครับ มันเชื่อมโยงกันไปกันมาเหมือนอย่างที่เจฟบอกว่าที่เห็นในโปสเตอร์ มันมีสายใยผูกโยงกันไปกันมา ทุกคนต้องติดตามครับเพราะว่า ตัวละครตัวหนึ่งมันจะส่งผลกระทบต่ออีกตัวละครหนึ่งยังไง แล้วมันจะส่งผลชิ่งชิ่งชิ่งไปเรื่อยๆ แล้วผลสุดท้ายจุดจบแต่ละตัวจะเป็นยังไงครับต้องฝากติดตามด้วยครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ยากมากๆ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ เมื่อกี้ตื่นเต้นก็เลยไม่ได้ขอบคุณครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทาง GDH นะครับพี่วันพี่เก้งครับ แล้วก็ขอบคุณพี่บอสที่เลือกเก่งมานะครับที่ cast เก่งมา แล้วก็ขอบคุณทางดูมันดิครับผม แล้วก็ขอบคุณทางพี่ๆนักแสดงทุกคนแบบทุกคนให้การช่วยเหลือแบบเยอะมากๆ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกของเก่งด้วยครับ แล้วก็ มัน พออ่านบทปุ๊บ รู้เลยว่าแบบ ไม่น่ารอดถ้าแบบถ้าทำการบ้านคนเดียวก็เลยแบบปรึกษาพี่บอสพี่บอสก็แบบพาไปนั่งคุยว่า เออซีนนี้มันควรเป็นแบบนี้นะแบบละเอียดเลยแบบใช่แล้ววันนั้นได้กินข้าวฟรีด้วยพี่บอสเลย ครับ แล้วก็ รู้สึกว่า ตอนแรกๆมัน ซีนแรกเลยรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าเราก็ทำได้ แบบพี่บอสก็ว่าเอ้ยทำออกมาได้ดีนะแต่พอกลับไปคิดทบทวนแล้วก็ไปถ่ายอีกฉากหนึ่งปรากฏว่ามันเริ่มยากขึ้นตัวละครมันเริ่มพัฒนาขึ้นอะไรก็เลยต้องกลับมาเวิร์กช็อป เพิ่มอีกครับใช่เพื่อให้ มันทันกับพี่ๆด้วยครับใช่ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบ เวลาเล่นไม่ได้พี่ๆก็แบบให้กำลังใจแล้วก็ สอนตลอด ครับ
พี่บอสกับพี่วันดีนะครับ มาเลย โปรเจกต์นี้จะได้ดูกันแล้ว
ได้ครับก็ 22 สิงหาคมนี้นะครับฝากวิมานหนามด้วยก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติของบอสเองด้วยที่ไม่เคยทำแนวนี้แบบสุดๆอะไรเงี้ยรวมถึงนักแสดงที่เต็มที่รวมถึง location หรือ visual ต่างๆที่ทุกคนได้ดูกันอะไรเงี้ยคิดว่าใน trailer เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งอยากให้ทุกคนไปลองสัมผัสรสชาติใหม่ๆดราม่าเชิดเฉือนในแบบที่แบบก็คิดว่าเป็นความใหม่ของทั้งตัวเราแล้วก็คิดว่าผู้ชมก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนไปสัมผัสความรู้สึกนั้นกัน 22 สิงหาคม
location นี่คือที่แม่ฮ่องสอนจริงๆเหรอ
ส่วนหนึ่งครับ
สวนทุเรียนที่เหนือจริง
คือโดยรวมเราถ่ายที่แม่ฮ่องสอนกันแต่ว่าสวนทุเรียนเราหลอกถ่ายที่จังหวัดตราด ก็จะแบบ ปะนู่นปะนี่กันอะไรเงี้ย
โอเค บ้านในแม่ฮ่องสอน
โอเค
เรียบร้อย
ค่ะ